สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางไปกรุงเทพนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยคุณแม่ยิ้มหวานจังเลยค่ะ คุณแม่ยิ้มหวานเหมือนคุณครูใจดีเลยค่ะ
แม่เขาเป็นครู
เหรอคะ สอนฟ้อนเหรอคะ อ๋อ ถ้าอันน้องขอห้องว่า แม่ครูวราพรแม่นก็ค่ะ
นาฏศิลป์กับการฟ้อนเนี่ยสำคัญกับแม่มาก เพราะเหมือนเป็นชีวิตจิตใจของแม่เลย ตั้งแต่เกษียณเนาะแม่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปแสดงอะไร ก็เลยคิดว่ารู้สึกเหมือนกับตัวเองจะมีคุณค่าน้อยลง การเซอร์ไพรส์แบบเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ให้แม่ได้แสดงถึงคุณค่าของตัวเองออกมาค่ะ
คุณแม่เจ้า พอดีว่าวันนี้ค่ะ AirAsia มีภารกิจสำคัญจะมีบุคคลสำคัญมาจากฝรั่งเศส เขาจะมาทำวิจัยเกี่ยวกับการฟ้อนเล็บนะคะ ใช่ แล้วตอนนี้ค่ะทีมงานของ AirAsia กำลังซ้อมฟ้อนเล็บกันอยู่ข้างบนนะคะ ขาดคนสอนมาก ๆ เลย คุณแม่พอจะมีเวลาสักประมาณ 15 นาที ช่วยไปสอนฟ้อนเล็บ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูพาไปค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือแม่ครูวราพรเปิ้นเป็นแม่ครูสอนฟ้อนเล็บค่ะ แม่เปิ้นก็ใจดีขึ้นมาสอนค่ะ
แม่งั้นเดี๋ยวนุ๊กขอไปเจอเพื่อนก่อนนะ โอเค แม่อยู่กับน้องก่อนนะ
แม่นุ่งเลยบอนุ่งเลยเนาะ
โอ้ยงามขนาดเลยอ่ะรับขนาด
เอาเท้าก่อน
เท้าค่ะ
สามสี่เดี๋ยวหน้าครูอันที่สองหนึ่งสองเอียงซ้าย
ขอแม่ให้เกียรติกล่าวนำฟ้อนเป็นภาษาฝรั่งเศสง่าย
Bonjour nous allons
ๆ Vous montez
Vous montez
un danse
Un danse
ฟ้อนเล็บเจ้า
ฟ้อนเล็บเจ้า
จำได้แล้ว เอาโปสเตอร์
เอ๊ะอันนี้เหมือนจะเป็นแม่นะเนี่ย เออแม่แม่แม่โอ้อันนี้อันเบิ้ลมาจากไหนเนี่ย แม่แล้วเนี่ยแม่อย่าเนี่ยเอาแม่ขออ่านแทน
ได้เลย
โอ้เนี่ยคนนั้นอ๋อเดี๋ยวก็เอาไม้บงชูลืมไปแล้ว
สวัสดีค่ะ Mr. Chong Philip. Welcome to Chiang Mai. Allow me to offer you a traditional Thai greeting.
Bonjour nous allons vous montez un danse ฟ้อนเล็บเจ้า
Merci beaucoup.
ค่ะ
That was beautiful. That was so well done. And I have a beautiful gift for you too.
เปิ้ลบอกว่าการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมขนาดเลยเจ้า และเปิ้ลก็มีของขวัญที่อยากจะมอบคือคุณแม่เช่นเดียวกันเจ้า ขอเชิญคุณแม่มองไปตั้งเพเลยเจ้า
วันนี้อยากให้แม่รู้สึกว่าแม่มีคุณค่าที่สุดสำหรับลูกๆทุกคน แล้วก็มีคุณค่าสำหรับลูกศิษย์ของแม่ด้วยค่ะ
อยากทำให้แม่มีความสุขแม่เป็นบุคคลที่มีคุณค่าสำหรับลูกศิษย์ทุกคนนะเจ้า
ขอบคุณ AirAsia นะคะ ที่เปิดโอกาสให้นุกได้เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ ครั้งนี้เป็นปีที่พิเศษจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทุกความประทับใจของคุณคือความใส่ใจและความตั้งใจที่เราอยากมอบให้ AirAsia Care Flight เที่ยวบินพิเศษสำหรับคนพิเศษ ไม่ว่าเที่ยวบินของคุณจะใกล้หรือไกล คนสำคัญของคุณจะมีวันพิเศษที่ต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน เพียงส่งชื่อนามสกุล รายละเอียดการเดินทาง พร้อมเรื่องราวและโอกาสที่คุณอยากสร้างเซอร์ไพรส์ให้คนที่คุณรัก มาที่ Line @airasia Care Flight เรายินดีสร้างโมเมนต์ที่น่าประทับใจให้คุณ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
AirAsia Care Flight.